สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง Channel ครับ โปรเจกต์ใหม่เข้ามาแล้วพี่น้อง กับ DC 60เฮา ถังอุ้มมาแล้ว <laughs> ถังอุ้มมาแล้วครับ นี่ถังอุ้มมาแล้วครับพี่น้อง ถังอุ้มมาแล้ว โปรเจกต์ใหม่ของปี 69เฮา คัน 60 ติดถังอุ้มครับ คันนี้พี่น้อง คันอยู่ฝากทางพี่ โปรเจกต์ใหม่ เดี๋ยวติดแล้วแล้วสิมีราคามาเสนอให้พี่น้อง สนใจช่วงล่างใหม่ เครื่องฟิตใหม่ให้ ระบบตู้สีนี่ 100% ครับ ผ่าน 100% ลงทางหน้า ลงทางหน้า นี่เขาก็จะติดอุ้มตัวนี้ครับ ท่อขาวปลายมันต่อ นี่ครับ ถังอุ้มมาแล้ว อุปกรณ์เพียบซะเหลือเกิน เต็มเฮียนอยู่ <laughs> มีแต่อะไหล่รถ นี่ครับ ถังอุ้ม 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 มื้อนี้เข้าบ้านครับ อยู่บ้าน อยู่บ้านคือเก่านะ เอาไปเอามาเป็นหม่องวางของละ เกลียวดัน ล้านเปอร์เซ็นต์ คอสปริง โอ้ย หกซะเหลือเกินพี่น้อง <laughs> คอสปริงครับ คันนี้ผ่านเลย ช่วงล่างแน่นเปี้ย เดี๋ยวเปลี่ยนจากรถกระสอบกลายเป็นรถอุ้มครับไป โปรเจกต์ปีนี้ นิ้วสปริงเรียบร้อย แต่งเต็มครับ เกลียวดันทดสเตอร์ โปรเจกต์ปีนี้เขา เดี๋ยวว่างกัน มึงช่วงล่างครับ รุ่นเริ่มไม่สรุปเลย <laughs> ช่วงล่างเปี้ย เกียร์ดีครับ เดี๋ยวเครื่องที่ไปโอเวอร์ฮอลใหม่อยู่ โอเวอร์ฮอลเครื่องใหม่ครับ บ่แรงปานใด 60 ตัวแรงในตำนาน เกลียวดันครับ เกลียวดันทดสเตอร์แล้ว เข้าบ้าน เข้าบ้านครับ ประมาณนี้นะพี่น้อง <laughs> กะมื้อนี้วันที่ 9 มกรา 2569 เดี๋ยวติดตั้งอุ้มแล้วสิมีราคามาเสนอพี่น้อง อันนี้ 70 ตัวแรงเฮาก็ยังอยู่คือเก่าครับ 70 ตัวแรง เอาไปว่าเป็นหม่องวางของหมดละ เก็บของอย่างเดียว <laughs> อันนี้ก็สเต็ปเดียวกันครับ ทุกอย่างเกลียวดัน ผ่านครับ รถคันนี้ผ่าน จวดเลย ไม่มีปัญหา เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เติมน้ำมันขี่ได้เลย เฮ้ย ไปขี้ดื้อมาหยังนี่ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้พี่น้อง 0922642483 ครับ รถไถบ่อยู่รถไถอยู่กับทีมงานอยู่เกษตรสมบูรณ์ครับรถไถเหลือแต่อุปกรณ์ <laughs> ประมาณนี้ครับ60นี่กับตู้พวกระบบตู้ระบบหยังกะระบบเดียวกันกับ70คันนี้เลยครับนี่ เฮ็ดมาระบบเดียวกันเลยผ่านเลย ประมาณนี้นะ อันนี้เขาก็ได้มาครบครับพวกระบบทุกระบบครบหมดนี่ทั้งอุ้มทั้งนี่ได้มาครบหมดครับ เดี๋ยวพร้อมขึ้นคันนี้ครับคัน60คันนี้ขึ้นคันนี้60มัน6รีวิวบ่ได้พี่น้อง <laughs> อยู่ไหนหมดเดี๋ยวสิท้ายมึงตอนผลิตตอนเปลี่ยนครับจะเปลี่ยนถังอุ้มเปลี่ยนหยังเฮ็ดให้จำๆเลย กลายเป็นรถอุ้มพี่น้อง ประมาณนี้ครับ ผู้ใดสนใจครับติดต่อมาได้ครับมาเมืองก็ได้ อู้ ขาดำเลย นี่60 60สเต็ปจวด ไม่ ชุดสกรูไม้ทั้ง4เส้นครับตัวนอนตัวตั้งตัวนอน2ตัวตั้ง2ไม้หมด เกี่ยวเขาประมาณ300ไร่นี่แหละ ที่เปลี่ยนไป ดากซิ่ง ปากนี่คล่องเกินคล่องนี่บ่มีแล้วครับ เขาล่มๆนี่ดันไหลเรื่อยๆบ่มีติดคอบ่มีติดตู้เลย คันนี้ สอดปดเลย อันนี้ก็ผมจะใช้ถังอุ้มไว้นี่เนาะ ใช้ถังอุ้มแล้วเรามีราคาครับ ใส่ถังอุ้มแล้วมีราคาให้ ใส่ถังอุ้มแล้วก็ได้ครับหรือว่าผู้ใดสิมาเมืองก็ได้ครับ 0922642483 ครับ สอบถามราคาได้นะพี่น้อง สอบถามราคาได้ เปลี่ยนจาก รถกระสอบกลายเป็นรถอุ้มครับ ประมาณนี้ สเต็ปนี้ครับ ปากเดิมครับปากเดิมปากเดิมแต่งคล่องเว้าพื้นคล่องนี้ เกิน 100% ครับ คล่องนี่สุดยอดเลยเขาล่มๆนี่ ดันแบบสุดคอนโทรลเลยพี่น้อง ไหลเขาเรื่อยๆสอดปดสอดปดเลย <laughs> บ่ต้องยานว่าติดคอติดหยัง บ่เคยติดคอบ่เคยติดหยัง นี่เขาเข้าบ้านครับ ได้เช็คสภาพรถอยู่ ตัวแรงเรา จัดไปครับ พอได้ค่าปลาทู <laughs> นี่ครับสโลแกน สโลแกนโชเฟอร์ครับ <laughs> เดี๋ยวสิได้เฮ็ดกันชนครับ กันชนมันไอ้ตัวยึดมันหลวม ได้เฮ็ดเต็มสเต็ปครับ เต็มระบบ จบที่เรา นี่ เจอลักทักโบกได้ครับ ตามข้างทาง ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนล นี่ <laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็มารายงานตัวประมาณนี้ครับ แล้วก็รถไถเฮาอยู่เกษตรสมบูรณ์เนาะ เหลือแต่อุปกรณ์เนี่ย มันอุปกรณ์ก็สิมีบิลอยู่หลายอย่างอยู่ครับ ใบโรตารี่ ใบผาน ใบขี้เมาต้องไปเปลี่ยนครับ รถ 3 ปีแล้ว มารายงานผลหลังจากการเก็บเกี่ยวฤดูกาลปี 68 ไปแล้ว ปี 69 มาก็ต้องวางแผนเตรียมงานไว้ ผู้ใดสนใจรถเกี่ยวก็มาเบิ่งครับ โอเคนะ ราคาก็สอบถามได้ครับผม 0922642483 ครับ 0922642483 ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนล คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามกับชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับผม สวัสดีครับ